ได้แล้วนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นโรตีทุบ
กี่บาทอันนี้
อันนี้35
อืม
ชิมก่อน อืม อร่อยของหวานเนาะ
อืมไหนชิมสิ โอ้ยเยิ้มๆเลย
อืม
อืม มันบอกของเค็ม
อืมหวานเค็ม
อืม อืม น้ำตาลและชีวิตดีขึ้นเยอะอ่ะ
ๆจริง เหมือนน้ำตาลตกทั้งวันอ่ะ
อืม
อืม คิดซะว่า โหลด เพื่อไปเดินป่าพรุ่งนี้
อืม
เดินแค่8 โล
แต่เขาไม่รู้ว่า